ปิดค่ะยังไง
เอาแป๊บนึงเหรอ
โอเค
โอเคได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นงาน Skintific ค่ะ ก็เป็นแบบ Clean ดีมี Barrier นะคะ ก็จะพูดถึงว่าผลิตภัณฑ์ของ Skintific โฟมล้างหน้าทุกตัวเนี่ยเขาแบบเออช่วยส่งช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวหน้าให้ผิวแข็งแรง
อ่าฮะเรียกว่ามันมีสองสูตรไหมคะหรือว่าสีฟ้าและสี
จริงๆมีหลายสูตรมากเลยค่ะ แต่ว่าตัวหลักๆก็จะมีสีฟ้าหลอดสีฟ้ากับหลอดสีชมพูค่ะอันนี้ก็จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ควบคุมความมันด้วย แล้วก็ทำให้ผิวเราแข็งแรงค่ะ
อือฮึอย่างในฐานะพรีเซนเตอร์คิดว่าตอนใช้แล้วเป็นไงบ้างคะจากรีวิว
ดีค่ะดีมากๆเลยเพราะว่าอย่างอย่างเฟิร์นเป็นคนผิวแห้งเนาะพอเฟิร์นใช้ Skintific เนี่ยก็จะช่วยเฟิร์นได้เยอะแล้วก็เป็นคนแต่งหน้าทุกวันเจอแดดเจอไฟเจอฝุ่นอะไรเงี้ยบ่อยมากก็ทำให้เรามีผิวที่แข็งแรงจริงๆค่ะให้เรามีวันพรุ่งนี้แต่งหน้าได้ปกติสวยงาม
อือฮึสามารถแนะนำสาวๆได้ไหมเพราะว่ามีสองสีเนาะว่าใครเหมาะกับแบบไหน
ได้เลยค่ะสำหรับสาวๆที่ผิวแห้งนะคะก็สีฟ้าค่ะเฟิร์นแนะนำมากๆส่วนสาวๆที่ผิวค่อนข้างมีความมันสีชมพูค่ะเลิศ
อืม
จริงๆมีหลายแบบนะคะมีเจลมีมูสมีหลายตัวเลยค่ะอยากให้ไปลองกันได้บาล์มล้างหน้าเขาก็ดีนะคะแบบเป็น cleansing มีหลายตัวเลยค่ะ
อะฮะแต่นี้ก็เล่นกิจกรรมกับแฟนๆด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นคนชอบเล่นเกมค่ะชอบกว่าแฟนๆอีก
อะฮะ
จริงจังเหมือนกันนะ
เออ
แต่เหมือน
ชอบนะยอมรับอะยอมรับจริงๆตรงนี้ส่วนนี้ชอบมาก
<laughs>
เออ เราก็คือจริงจังมาก
เป็นคนชอบเล่นเกมจริงๆซึ่งสมมติว่าเล่นมาร้อยเกมแพ้เก้าสิบเก้าเกมแต่ก็จะเล่น
เออ
อืม
อย่างผิวโสดนี้เราแนะนำเป็นสูตรไหนดี
ผิวอะไรนะคะ
ผิวโสด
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 ใช้ได้สองสูตร
ใช้ยังไงก็โสดค่ะใช้เลยทั้งลังก็โสดค่ะ
เออ
อ้าวไม่ใช่ใช้แล้ว
แต่ว่าสวย
เออ
อา ใช้แล้วสวยอาจจะมีแฟนก็ได้
ใช้ใช้มานานมากแล้วค่ะ
เออ
ยอมรับว่าหลายหลอดนะคะ
เออ
อะฮะอา
รอแฟนอยู่
เรื่องแฟนอาจจะไม่ช่วยแต่สวยแน่นอน
เอ
อา
ค่ะ
อ
ฝากฝากนิดหนึ่ง
ฝาก Skintific
ก็ ค่ะฝาก Skintific ด้วยนะคะมีหลายสูตรเชื่อว่าเหมาะกับผิวสาวๆผิวผู้ชายในไทยแน่นอนก็อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะจะติดใจแน่นอนค่ะ
อืม
เอาล่าสุด
อืม
Happy Birth
เมื่อกี้โดนสะพายเมื่อกี้โดน
มีล่าสุดกว่านี้อีกเหรอ
เมื่อกี้เรา
อ่ะ
สะพาย
สะพาย
เห็นไหมแบบไม่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เออเออนี่ได้
รู้ตัว
มีหน้าแล้วไงวันเกิดเออ
เขินนะดิ
ใครเขิน
ฉัน
เออ
ไม่แล้วเรารู้เบื้องหลังไหม
ไม่รู
จริงๆไม่ใช่งานนะผู้จัดการเรามีการเปลี่ยนเมล
้ มันเป็นคนนิสัยอย่างนี้ไง
เอา
เออ
ใช่ไหมไม่เหมือนคนของเราสักนิด
เออ
เออ
ไม่เห็นคือเขาจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแต่เราแต่เราเป็นเออเจนด้าแต่ละชั่วโมงมาอะไรอย่างงี้ไม่มีนะคะ
โดนแก้ไขเหรอ
ก็คือซ่อน
มันมีคนของเรา
เออ
ไส้ศึกค่ะ
เออ
โดนแกล้งบ่อยไหมเฟิร์น
บ่อยแต่คนไม่ค่อยรู้ว่าหมายถึงว่าคนไม่ค่อยฉุกคิดอะไรทางนั้นค่ะโอเคเป็นแบบนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยแค่นั้นนางก็จะแกล้งหนูได้ทุกรอบทุกปีอะไรเงี้ย
เออ อ่าใกล้แล้ววันเกิด
เออเป็นไงบ้าง
สิ้นเดือนนี้เนาะ
ใช่
สามสิบ
ปีนี้แพลนไปไหน
ไม่มีเลยค่ะ
มีรับงาน
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ก็คือทำงานเหรอคะ
อุ้ยแรงมากเราไหนก่อนดีนะปีนี้ทำงานค่ะ
อุ๊ย
เออ
ทำบุญไหมปกติทำ
อายุล่ะอายุ
อายุ สามสิบสามแล้ว
เป็นตัวเลข
เลขมงคลเลขมงคล
อุ๊ย
เลขสวยนะ
เออเลขสวย
เลขสวย
เลขเบิ้ลเป็น lucky number นะ
สาธุ
ปกติทำบุญไหมวันเกิดเรา
ทำบุญค่ะก็จะทำง่ายๆคุณพ่อคุณแม่หรือไม่ก็ผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
เออ ปีนี้มีแผนอะไรไหมกับชีวิตที่โตขึ้น
สูตร balance ชีวิตในวัยสามสิบสาม
คือ ถามจะหนูดูแย่เลยเพราะไม่มีด้วย
เอ้ย
ก็เต็มที่ก็คือตื่นมาแล้วก็เดี๋ยวไปไหว้พระไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ส่วนเรื่องเซอร์ไพรส์ก็จะเป็นวีรกรรมเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยจะมากกว่า
อยากได้อะอยากได้อะไรพิเศษไหม
แต่ว่า ไม่เลย
ไม่มีเลย
หรอ
ไม่มีเลย
มีผู้ชายแอบถามว่าอยากได้อะไรปีนี้
เออสักชิ้นหนึ่ง้สักชิ้นหนึ่ง
โอ ผู้ชายฝากถาม
ชิ้นใหญ่
ฝากถาม
เออ
มา
ฝากถาม
แบงค์ไปเลยอ่ะไม่มีไม่มีไม่มีที่
เออ
ไม่ก็ฝาก
อยากได้อะไร
ไม่
เออ
ถามจริงๆมี
เอา
ก็ต้องฝาก
คนถาม
จริง
ถามจริงๆเขาเตรียมทุ่มเลยล่ะ
จริง
ทุ่ม
ๆสิ่งที่อยากได้
สิ่ง
เออ
สิ่งที่อยากได้ในปีนี้
ที่อยากได้ไม่มีเลย
ไม่มีจริงๆอ่ะ
เอ้า
แย่เลยอ่ะทำไม
เวลานอน
เวลานอนก็มี
เฮ้ย
เอาอะไรดีอ่ะ
ก็ให้ไม่ได้
อะไรเนาะ
เอออยากให้หมานิสัยดีขึ้นใครจะให้ได้ครูฝึกต้องให้ครูฝึกเรามาเลยทั้งนั้นอ่ะ
เออ
เราขอครูฝึกหมาหนึ่งคนประจำ
ซื้อคอร์ส
อ่ะ
การอยู่
ฝึก
หมาเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
บ้าน เอาประมาณนั้น
อ่ะฟังนะคงฝึกหมาหนึ่งคน
เออ
ได้ได้
มันเป็นยังไง
ขออะไรแปลกขึ้นเรื่อยๆเนาะไม่มี
ไม่ได้อยากได้จริงๆ
เออ
เออไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
เออมีตั้งเป้าไหมตั้งเป้ายังไงอะชีวิตเราแบบปีนี้
มันมีดาราที่เขาไปตั้งเป้าหมายอะไรมา
คือใบเฟิร์นคนแรกเหรอ
คนแรก
เออ
เออ
ใบเฟิร์นแรก
ไม่มีมันอยากทำงานให้ให้ให้เสร็จให้ด
เออี
แค่นั้นเองก็ไม่ค่อย
แต่รู้สึกว่าหรือว่าเรามองว่าเอ้ยชีวิตเราลงตัวทุกๆด้านไปแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มัน happy แล้ว
คือเฟิร์นอาจจะเป็นคนไม่ได้มีเป้าหมายอะไรใหญ่ๆในชีวิตมากมายนะเฟิร์นรู้ว่าเออเฟิร์นทำอะไรแล้วเฟิร์นมีความสุขในแต่ละวันแล้วก็งานก็ก็อยากทำให้เสร็จแต่ไม่ต้องรีบจบก็ได้ระหว่างวันมันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะก็เลยพอพอพี่ๆถามหนูก็เลยดูเออจิ้ม
<laughs>
จิ้มทางไป
แบงค์เหรอ
อะฮะ
ใช่
แต่วันเกิดเราไม่ได้มองว่าเออมันพิเศษอะไรขนาดนั้นใช่ไหมสำหรับเราเอง
ไม่เลยค่ะส่วนใหญ่หลังๆเริ่มระแวงแล้วเพราะเพื่อนชอบทำอะไรประหลาดๆใส่
อะฮะทำไมครับยังไงครับ
แล้วนางชอบเซอร์ไพรส์กันสำเร็จค่ะแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไรนะคะ
อะฮะ อะฮะแต่ทุกครั้งที่เพื่อนมาแบบเซอร์ไพรส์เราเรารู้สึกไงบ้าง
เขินนะดิแล้วก็เกรงใจแล้วก็จะซึ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้จะลองจะลองตั้งตั้งมั่นไว้ว่าอย่านะฉันรู้ทันนะเสียงลมพัดแกะหนึ่งเพื่อนใช่ไหมอะไรอย่างงี้
อะฮะๆอา
เธอรู้ทันจริงๆเหรอ
ไม่เที่ยวไม่ทันเลยสักปีหนึ่งหนูไม่ค่อยรู้อ่ะ
อะฮะ
เออ
อะฮะ
แต่ปีที่
เออ
มีใคร
แล้วก็คือเล่นใหญ่นะยังจำได้ไหมปีที่แล้วมัน
เออมีการ
วิทยา
หลายสิ่ง
ซ้อนแผน
ร้องไห้เลย
เออ
เออ
เออก็ยังโมโหอยู่เลยว่าทำไมต้องมาถ่ายงานตอนที่นี่แล้วดูเงียบกริบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเป็นงานใหญ่ใช่นะ
ใช่
เละเทะอยู่ค่ะ
แล้วปีนี้จะใหญ่เหมือนปีที่แล้วหรือ
อย่างงี้
เออ
เปล่า
ไม่บอกบอกบอกคุณแล้วว่าเออถ้าจะมีอะไรก็มากินข้าวที่บ้านกันธรรมดา
คาดหวังนะ
อา
เนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาที่รับปวดตัวไปหลายวันมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วเราทุ่มสุดไงปีที่แล้วอ่ะ
เออ
สาหัสอยู่เจ็บหลังเจ็บอะไรกันเป็นแถบ
ปีนี้ขอเบาๆใช่ไหม
ปีนี้ก็เลยเบา
เบาๆเบาๆค่อยๆกินข้าวกินอะไรกันก็พอ
อันนี้กำชับกับผู้จัดการแล้ว
ก็พูดกับเพื่อนรวมๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะเพราะว่าไม่ลุกกันไม่ไหวอีกวันหนึ่งปีหน้าอยากให้เกิดขึ้นอีกนะเออ
เออ ไว้ไว้อย่าให้เกิดอีก <laughs>
แล้วเพื่อนฟังไหมครับ
ไม่รู้ตอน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 มันปวดหลังมันก็ดูฟังนะบอกเออเนาะปีหน้าเราเบาๆเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ๆเราคาดหวังกับรางวัลของละครยังไงบ้างในปีถัดไปเพราะว่าใบเฟิร์นจะมีแบบชื่อเข้าชิงทุกปีเลย
งานยังไม่เสร็จเลยอะ
<laughs>
ไม่กล้าไม่กล้าแค่รู้สึกว่าเออตอนนี้อยากให้มันออกมาดีสนุกคนดูชอบแค่นั้นแหละค่ะเพราะหนูก็ปีนี้ก็ไม่ได้มีละครออนอะไรเลย
แต่คนก็จะได้ชมปีหน้าใช่ไหม
คิดว่าได้ชมปีหน้า
แต่ว่าโปรเจกต์ความลับเยอะมากพูดอะไรก็มากไม่ได้
ใช่
จริง
ใช่เล่นมากก็ไม่ได้ก็เสียวๆไส้อยู่แล้วก็จะยื่นหมายอะไรมาไหมว่าอย่าเล่นเยอะนะ
<laughs>
เขาปรับเยอะเหรอ
คะอะไรอย่างงี้ ใช้ได้ค่ะ
เออ
ก็มีคืนเขาไปหมดเลย
โอ้
เออ
ได้อยู่
<laughs> ขั้นต่ำสองแสนห้าเนาะ
มีบท
ใช้ได้
เออ
มีบทแบบแฝดแฝดบ้างไหมครับปีหน้าให้เราได้ดูกัน
ป
เฮ้ยเอาละ
เล่นเป็นแฝดแฝดกันอะไรอย่างเงี้
ี
เลย
ย
อะไรอะไรอะไรคุยอะไรเนี่ย
บ้าแล้วเหรอ
เออแกชิงบ้า
แก
แกงบ้า
ไปเลย
บ้าเลย
เลย
เออ
ชิงบ้าไปเลย
เออ
ลำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่าไปเล่นอย่าไปถามอะไรเยอะน่า
เออยังไม่เออ
เออเออ
เกลียด
ก็คือบอกได้ปีหน้าเลยสำหรับผลงานที่ต้องเป็นความลับ
เขาจะให้เราพูดปีไหน
อยากพูดทุกวันเลย
แบบที่ อยากพูดทุกวันมันดูมีความลับ
ทุกวันเลยเหรอ
อ๋อ
เออเออ
จริงๆอยากพูดใช่ไหม
คันปากคันปาก
โอ้จริงๆไม่ชอบเก็บความลับเลยค่ะชอบพูดไปหมดทุก
เออ
มันอาการยังไงพอเวลาแบบว่าเฟิร์นนี่ต้องเซ็นสัญญานะ
อย่าง
เออ
อึดอัดมากไม่เล่นก็ได้นะคะแล้วเขาบอกว่าเซ็น
แล้วบอกผู้ใหญ่พอว่าไง
เขาบอกเซ็นเลยเขารู้พูดมากเขาบอกงี้
เออ แต่ถ้ามีคนมาบอกเราว่าอย่าบอกใครนะอะไรเงี้ยเราเก็บได้ไหม
อึดอัดใจมากไม่ชอบเรื่องนี้
เออ เออ
เออ
อยากขอร้องให้ทำอะไรอย่างนี้อีก
ไม่แล้วระระบายยังไงกับเรื่องแบบเนี้ย
เออ เออ
พูดกับตัวเองจะบอกคนอื่นแล้วนะจะพูดให้หมดจะเล่าเรื่องย่อด้วยอย่างเงี้ย
เอ้
โอ๊ยแล้วเล่าใส่กระจกเหรอ
ย
ใช่พูดเลยอึดอัดอึดอัด
โอเค
เดี๋ยวจะเดินออกไปแล้วเล่าเรื่องย่อไม่กล้า
เออ
ก็เหมือนซ้อมเป็นแฝดนะ
ไม่พูดอะไรอย่างนั้นอีก เราอย่าไปพูดอะไรเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวเขาฟ้องเขาอะไร
เออ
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 เอาเธอกลับไปเรื่องหมานิดนึงสิหมา
เออ
เออใช่
หมาหมามันเป็นอะไรอ่ะมันแบบว่ายังไงยังไงไหนลองเล่า
นิสัยไม่ดีอะดิ ล่าสุดฉี่ใส่โซฟา
ที่ใส่โซฟาซื้อโซฟาราคา
ไม่ได้ก็ก็ราคาทั่วไปก็ใช้ทั่วไปแต่ว่าคือจะคือเขาฉี่เป็นที่
เออ
เออ
แต่เขาจะฉี่ใส่โซฟาหรือเตียงหรือเสื้อผ้าซักใหม่เราเวลาที่โกรธเราเท่านั้น
โอ๊ย
อย่าลืมนะผู้ชายคนนั้นครูฝึกนะคะ
จริงปะ
เออ
ขอร้อง
เอาครูฝึกมาฝึก
ขอครูฝึก
เอาครูฝึกเออก็คือรู้ด้วยว่าเฉพาะตอน
มาเรา เออ มันมัน
เขาจงใจแล้วเกิดว่าสมมติว่าหนูรับโทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่นานเลยอะไรเงี้ยเขาจะต้องเห่าหรือว่าบางทีก็จะเอ่ออุจจาระไว้ตรงกลางบ้าน
โกรธ อืม
เออเลย
ให้ใหญ่ที่สุดแต่ว่า
เออ
อืม
ปกติคือเขาเป็นที่เป็นทางแหละแต่เขาจะ
อืม
อยากขัดใจฉันนะอะไรอย่างงี้
อันนี้เป็นเหตุการณ์ประจำ
ประจำค่ะเป็นความทุกข์เดียวของหนูในช่วงชีวิตนี้ค่ะ
สำหรับนาง
แล้วเราเราเลี้ยงเขาแบบผูกจนผูกพันเขาเขาไม่ฟังเราหรอ
เออ
ไม่เคยเลยค่ะหนูสงสัยว่าหรืออาจจะไม่ใช่หมาอาจจะเป็นเจ้ากรรมและนายเวรแล้วในตอนนี้
เออ
มาในรูปแบบ
หมายความว่าเขาเขา
ของตัวน้ำตาล
อ๋อหมายถึงว่าเขาจะไม่ชอบให้เราคุยโทรศัพท์ให้อยู่กับเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ย
เออ
ต้อง
เออ
มองเนี่ยคุยเนี่ยต้องมอง
เออ
อ๋อต้องมองแล้ว
เขา ใช่หนูเคยละคุยโทรศัพท์แบบๆแล้วก็ทำเป็นเหมือนไปคุยกับเขาด้วยอ้าวพอใจเคิมอะไรอย่างงี้
เออ เอ อ
เออ
ต้องรับมือดีๆ
อืม
มีงอนกันบ่อยไหมคะกับน้องหมา
หนูโกรธมากนะคะอย่าใช้คำว่างอน
เออ
ผู้จัดการหนูซื้อเสื้อให้ตัวหนึ่งเขียนว่าอยากไปอยู่วัด
เออ เอออ๋อ
ตัวนั้นเลย
เออ
สะกดวิญญาณไว้
เออ
เออ
ใส่เมื่อไหร่จะนิสัยดีขึ้นนิดนึง
อ๋อนางรู้เรื่อง
ได้แต่ถ้าถอดปุ๊บเอาเลยซน
ก็คือถ้าเกเรเมื่อไหร่ปุ๊บจะใส่เสื้อตัวนั้น
ใส่เสื้อนี้อยากไปอยู่วัด
แรงมาก
ได้
แล้วปกติใครง้อใครเขาง้อเราหรือเราง้อ
เขาไม่เคยง้อหนูค่ะจริงๆนะคะในส่วนนี้
แล้วเวลาเราไปป่านานๆเขาโกรธไหม
เขาก็อาละวาดแม่บ้านค่ะใช่
อ่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็นรับกรรมไป
ตัดไปด้วย
อ๋อ
ไปทำอะไรในป่า
ฮันแม่มาอีกแล้วอยากตอบด้วยคันปากขึ้นมาเลย
เกือบแล้วเนาะ
อุ้ยมันถึงนะเมื่อกี้ยอมรับ
เออ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อุ้ยนิดเดียวขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ย
เอาก็นึกว่าจะไปเดินเที่ยวเล่น
เอางี้หารปะล่ะถ้าเขาฟ้องอ่ะ
เออ
ชอบพูดอยู่แล้วหนูอ่ะ
เออ
ฟังเด้วย
อ่ะย้อนมาหน่อยมีวิธีมาตรการอะไรไหมคะพอเจอขั้นนี้กับน้องหมา
อ๋อนึกว่ากันเขาฟ้องยังตกใจ ก็
เปลี่ยน
ก็พยายามมีเวลาให้นางมากขึ้นแหละค่ะอย่างเงี้ยแต่ก็นางไม่ได้เป็นบ่อยแต่ก็ว่าไม่ไม่ใช่ไม่บ่อยอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่อยๆค่ะ
อืม
มีคน
ตอนเอาเข้ามาที่บ้านวันแรก
วันแรกรู้สึกว่าน่ารักมากลูกฉัน
เออ
ตื่นมาอีกวันหนึ่งไม่เหมือนที่ซื้อตัวที่ซื้อเลยค่ะ
กี่ปีผ่านไป
เพิ่งสิบเดือนเองค่ะหนูมันเลี้ยงมาห้าปีแล้วอะค่ะ
โอ้โห
เออ
เป็นดูเราขี้ spoil หรือเปล่ามันก็เลยได้ใจ
โอเค
เป็นไปได้
เออ
เฟิร์นมีมีแฟนคลับถามว่าถ้าเล่นละครแล้วมีโอกาสร่วมงานกับนายณภัทร
อ๋อ
เราจะกลับมาร่วมงานกันได้ไหม
วนมาถึงนั้น
เออ
ได้หมดเลยค่ะหนูไม่ติดอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นคิวมันได้ไล่เรียงกันมาหนูไม่ติดเลย
งานนะเนาะเรารับไปก่อนเนาะ
ทำไว้ก่อน
หลายๆคนก็เชียร์ว่าเรื่องเรื่องถัดไปอยากให้เล่นคู่กัน
จะถัดไปจากอันไหนคะ
เออ
เอามีอยู่ในแผนเหรอ
เรื่องหลังจากผลงานหลังจากนี้
อย่าพูดเยอะเราให้มันเป็นไปทีละเรื่องทีละ
อ๋อ
เออ
เรื่อง
ตอบดี
เนาะ
ไม่ติดอะไรสามารถ
ไม่ติดไม่ติดค่ะใช่
อ่ะโอเค
อาจจะถึงวันเกิดแล้วให้ไปเบิร์ดตัวเองหน่อยค่ะใบเฟิร์นค่ะ
ร้องแอร์ตัวเองนะคะ
ได้ ไป
เออ
ให้ birthday ใบเฟิร์นนะคะขอให้ใบเฟิร์นมีความสุขมากๆขอให้หมาไม่ดื้อขอให้งานราบรื่นค่ะใบเฟิร์น
มีปีใหม่นะ
ขอบคุณนะคะไม่ได้มาอ่ะ
ต้องบอกว่าขอพรหรือเปล่าต้องบอกว่าขอพรอะไรให้ตัวเองดีกว่าไหม
ก็นางให้อวยพรใบเฟิร์น
เออพอตัวเอง
เออ
เออ
อ่ะ
ขอพรอะไรให้ตัวเองถ้าขอพรได้
โอเคจ้ะเราสวยจ้า
ได้ได้ให้หมา
ทุกคน
อยากให้หมานิสัยดี
ไม่ดื้อ
ให้แบบไม่ดื้อ
โอเค
เออบ๊ายบายกล้องฉันก่อนเลยลูก
จบโอเค
โอเคจบค่ะ
มีความสุขมาก